สวัสดีครับ เรากลับมาอีกครั้งกับพี่แซด พี่แซดของเรา เอฟเฟกต์ของล็อบบี้ ยี่สิบ พอ เอฟเฟกต์สนามรบ ยี่สิบ พอ ไมค์ก็ ยี่สิบ พอ ยี่สิบ พอ โอเค เดี๋ยวไปตั้งแรงเสียงดังไอ้เหี้ย โหมดเกาะ เกาะทรายแมว เกาะอะไรดีอะ ปกติมันก็ต้องเล่นปกติเนาะ เกาะสายรุ้ง โหมดคลาสสิก สี่คน โอเค ลุย ผมก็เล่นเป็นทีมเหมือนเดิมครับ เนื่องจาก เนื่องจากไม่กล้าเล่นคนเดียวนะครับ เหมือน Free Fire เปี้ยเลยนะ เดี๋ยวผมรอก่อนนะ กว่ามันจะหาห้องให้ผมได้ โอเค โอเค หาห้องให้ละ อืม ก็ราวๆห้าสิบนาทีนะครับ ต่างจาก Free Fire อยู่ Free Fire <laughs> จะล่อไปหนึ่งนาทีครึ่งละ เอ เอส เอส โหมดโหลดฉากความละเอียดสูง <coughs> เอฟเฟกต์ สนับสนุน <coughs> โอ้ นับถอยหลังโคตรนาน ไม่เป็นไร เฮ้ย พี่แซด เราติดอันดับสามครับ อืม โคตรดี ถ้าเต้นก็ไม่เลว เดี๋ยวเราปิด ปิดลำโพง โอเค จะหาเรื่องพี่เหรอ มีใครบ้างแถวเนี้ย โอ้ ชุดเท่จัง โอ้โห สวมหน้ากากด้วย โคตรเท่ ไม่มีมาเลเดอร์กีดเหรอ มาเลเดอร์กีสไน กีสไน ผมก็ยังตกที่สามเนาะ เอา มี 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 โอ้ย มีว่ะ มีว่ะ ขึ้นแท่ง ขึ้นแท่ง <laughs> คงไม่มีใครเล่นสกินอุลตร้าแมนแน่นอนเนาะ ถ้าจะมีก็มีแต่ผมนี่แหละนะครับ อืม แต่ว่าผมก็จะเล่นสกินอุลตร้าแมนต่อไปนะ ผมไม่เปลี่ยนสกินนะ ผมเล่นแม่งแต่สกินอุลตร้าแมนแซดนี่แหละ นะครับ <laughs> แล้วแต่พี่จะสรร อะไรเนี่ย พากูลงที่ไหนเนี่ย วัดเทพสายลุง โอ้โห วัดเทพเลยเหรอ วัดเทพสายลุง เฮ้ย ไปยานอวกาศดิ ไม่เห็นยานอวกาศหรอวะ เห็นอยู่คงไม่ไป
Number one, leave the team.
หลบหนีหลบหนี
Number two, leave the team.
ไปไปไป หลบหนีครับ กูหนีละ กูหนีจากมึง กูเกลียดมึง โอเค เออกระตุกกระตุกเหี้ยกระตุก แลกแลก เออ สวยครับ สวย มีแต่ ของดีๆว่ะ
Is down.
เฮ้ย อะไรดีวะ ปืนเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ มีแต่ปืนดีๆอ่ะ เฮ้ย อะไรอะไร มีคนตายแล้ว ยังไงมันก็ต้องเอาปืนในพวกนี้ไปวะ
Is eliminated.
แล้วก็ต้องเอาปืนให้มันเทพๆนะครับ เฮ้ย หน้าไม้ เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ กูชอบหน้าไม้ก็ด้วย สวย นี่อะไรอ่ะ Infinity เหรอ อะไรวะเนี่ย โคตรรั่วเลย อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหน อยู่ไหน ไม่เห็นอ่ะ ฮะ เออ เฮ้ย แวบแวบแวบ เล็งดี เล็งดีดี เออ เออ
Blood.
เพอร์เฟกต์คา มันเติมกระสุนยังไงวะ อ๋อ เติมงี้ โบกของมันมา สวย เกมมันกระตุกอ่ะ แม่งเครื่องกูแหลก <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย เก็บมา เฮ้ย อ้าว สวยดีครับ เป็นไอเทมเสริม โอเค ไปต่อคราวนี้ มันเติมได้ไหม โอ้ เป็นเกาะ สวย เฮ้ย อะไรแป๊บๆวะ เฮ้ย เหี้ย
Double kill.
มึงวิ่งเข้ามาหากูเลยเหรอ มึงเก่งไปไหนวะ
Attention, the new elimination leader has appeared.
<coughs> วิ่งเข้ามาชาร์จเลยวะ โคตรโหด เฮ้ย มี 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 อยู่ไหน อยู่ไหนวะ เฮ้ย นี่ไง กูเจอแล้ว กูเจอแล้ว จะไปไหน ฮะ ไปแล้ว ไปไหน ไปไหน ยิง
Triple kill.
สวย เฮ้ย ปืนนี่ดีว่ะ เอามา เอาของมารู้ เอาของมาลี เฮ้ย อะไร เฮ้ย หลังกู หลังกู มาแล้ว สวย เฮ้ย
Wow,
หลังกูอีกแล้วเห รอ
you became the new elimination leader.
อยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่ไหนอะ มันยิงอยู่ตรงไหนวะ ไม่มีแล้วมั้ง ไปดีกว่า ลาก่อนนะ ลาก่อน อีสเกต อุ้ย โอ้โคตรเฟี้ยว อือหือ โอ้โห โอ้โห โคตรเฟี้ยว เฮ้ย อะไรอะไร เออ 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 อย่ายิง อย่ายิง ลงก่อนดีไหม ลงก่อนดีไหม เฮ้ย กระตุกแม่งเฮ้ย ยิงต่ำๆดิ เออ แม่งยิงต่ำๆดิ กูจะรั่วแม่งเหี้ย
The new elimination leader has appeared.
ตัวตัว สวยค่ะ อะไรกัดกูแม่ง ใครมันหลอยกูบ้างเป็นส้นตีนอะไรไปกินนี้ฮะ ไปไหนละ ฮะ เฮ้ย มันมี มันมีคนยิงผมนะ แต่ไม่รู้ไปไหนอ่ะ มันมีคนยิงอยู่ ไม่รู้หายไปไหนละ ไนตัส อืม เร่งสปีด ตามหาเบาะแส คนที่มันทำร้ายเรา เฮ้ย อะไรแป๊บๆ โคตรคลาสสิกครับ พลังน้ำแข็ง เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เข้าใกล้ อืม ชาร์จ สวน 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 ไม่มีของเหรอ อ๋อ ตกใจหมดนึกว่าไม่มีของ ไปหาใครดีวะ เดี๋ยวนะ ไอ้เบอร์สี่มันอยู่ใกล้หมอกเกิน เอ๊ ไปหาเบอร์สามแล้วกัน ไป เฮ้ย อะไรอยู่หลังๆวะ มันมีข้างหลังเมื่อกี้เนี่ย ไปแล้ว เอ้ย เฮ้ย เอ้า สรุปมันอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ นั่นไง เป็นเจ้าหญิงเอลเซ่ พี่แปลงเป็นเจ้าหญิงเอลเซ่ โอ้ยว่าไปกิน สวย นี่ โคตรสุดค่ะ
Unstoppable.
สวย เหลืออีกสี่สิบคน โอ้ เหลืออีกตั้งสี่สิบคนเนี่ย ไม่จบไม่ง่ายหรอกคลิปนี้ ไปกันเลยไหม คู่หู ไปกันเลย ตามไปเบอร์สามไป เออ ไอ้เหี้ยมึงชนเหี้ยอะไร เอ้า มันอยู่นี่ดีกว่า โอเค เรามาช่วยกันนะ เรามาช่วยกันต่อสู้ดีกว่า เฮ้ย อะไร มาแล้ว มาแล้ว กูโดนยิง กูโดนยิง เฮ้ย ข้างๆก็มี ไปยิงดิ ยิงให้โดน เออ เฮ้ย เหี้ย สวย เล่นยากกว่าทำเป็นเล่นไอ้เหี้ย เล่นยากนะคะ ไปไหนหมดแล้วเอ่ย ไป ไปต่อ ไม่น่ามีอะไรละ อืม ยิงอะไรอ่ะ อ๋อ สวย นี่ อะไรแป๊บ ยิงมัน สวย ยิงมันเร็ว อันนี้คืออะไรเนี่ย
Dominating.
สวย หมอกมาแล้วหมอกมาแล้ว ตัวใครตัวมันคราวนี้ หมอกมันมาแล้วแล้วก็ต้องรีบเพ่น ไปให้ไกล นี่โคตรเหียบ หุยอ๋อโคตรเท่ค่ะ ใครยิงวะช่างแม่งหมอกมันมาแล้ว พี่จะโซลีลาสเต็ป หุยอ๋อ อะไรวะ ใครมันยิงกูเนี่ย อ้าวฝนเหลือมันอยู่มุมไหน ฝนเหลืออยู่มุมไหนคะ เอ้า อะไรวะ อยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้าใช่ไหม ไม่ใช่ด้านหน้าตรงนี้เลย เอลเซ่อ๋อใช้เอลเซ่ไม่ได้ เอลเซ่ลุย เอลเซ่ใช้ไม่ได้อีก กูจะรั่ว เอออะไรวะ รั่วมึงอ่ะอืม งั้นข้าไปก่อนนะเอาไว้เจอกันใหม่ กูต้องหนีแล้วไอ้เหี้ยหมอกมา หมอกมันมาแล้วก็ต้องรีบเพ่น มีการปะทะเกิดขึ้น อยู่มุมไหน ข้ามาไปช่วยแล้วเบอร์สี่ เบอร์สี่หรือเบอร์สามวะ ไอ้เบอร์สี่ทำอะไรมันไม่ไม่มาวะ อ๋อกำลังมาโอเค ย่อโอ้โหเดสไรช์ ไปเราไปหาเบอร์สามดีกว่า พี่กำลังไปหาน้องชาย พี่กำลังเร่งสปีด กระโดดแบบพระเอกนี่ด้วยสวย ไอ้ตรงนี้แหละน่าจะมีอะไรบ้างละ มีใครไหม ไนตัส ไอ้เบอร์สามมันรีบไปไหนวะ แล้วแม่งทิ้งกูเลยอะ ทิ้งเพื่อนพ้อง เหลืออีกคนนึงนี่หว่ามันใกล้มาเนี่ย มันทำอะไรของมันวะ
Godlike.
เล่นต่อ อะอะไรเล่นต่อเมื่อกี้เนี่ย ที่เหลืออยู่ไหนวะ แมปมันเลยตั้งกว้างนะ โหมันหาคนเจอได้ไงวะเนี่ย เราต้องวิ่งหาคนใช่ไหมเนี่ย เพื่อสู้กับพวกมัน เพื่อจะจบเกมนี้ เราต้องตะเวนหาคนนะครับอีกสองคนนะไปอีกคนนึงเหลืออีกคนนึง เหลืออีกคนนึงอยู่ไหนนะ เฮ้ย ติดอะไรออกมาดิออกมาเออ อีกคนหนึ่งนะครับ จบ สรุปแล้วมันอยู่ไหนวะ อยู่กับไอ้เบอร์ไหนเนี่ย ราชาแห่งปาร์ตี้ที่ยอดเยี่ยม โห ทีมมันก็อย่างตึงอะเนาะ เออ จะมายอดเยี่ยมมายังไงอะ <laughs> โอ้ เอส เอส ด้วยเหรอ S S S สาม S โอ้โหลดหน้านี่เลย ไม่เกรงใจกันเลย สวย อืมฮึอืม โอเค เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ